สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนชิมนะคะ ผลไม้นะคะ นี่คือยาชนิดหนึ่งนะคะผลไม้ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะนี่เห็นไหมคะ น่ากินไหม ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็ผลไม้นะคะ นี่นะคะ ใหญ่ไหมคะฝรั่งชิ้นใหญ่ใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ ฝรั่งชิ้นใหญ่ นี่ก็ ฝรั่งนะคะ นี่นะคะฝรั่งใบใหญ่นะคะชวนชิมนะคะ ผลไม้ ฝรั่งแอปเปิลนะคะ นี่นะคะใบใหญ่ที่จริงใบนี้ใหญ่เพื่อนเลยนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะแอปเปิลมีทั้งลูกเล็กนะคะ นี่นะคะสองอย่าง อย่างทุกอย่างนี่นะคะเป็นยาหมดนะคะเป็นยาเราไม่กินยาเราก็ใช้ผลไม้หรือผัก แทนยาในร่างกายที่ว่าสุขภาพของเราไม่แข็งแรง เราก็ใช้ตัวนี้นะคะช่วยนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะช่วยร่างกายของเราให้ดีขึ้นนะคะ แต่ก็วันนี้ก็มากินเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟกันนะคะ นี่น้ำจิ้มนะคะรสเด็ดรสเด็ดนะคะก็ กำยีนะคะแอปเปิลนะคะแต่ฝรั่งขาดไม่ได้นะคะเพราะพวกเพราะสองอย่างนี้นะคะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะนี่ก็เย็นตาโฟนะคะ เส้นหมี่นะคะเนี่ยเส้นหมี่ เราก็เทแบบนี้เลยนะจ้า ค่ะ ชอบนะคะแบบกินแบบง่ายๆเพราะ มันต้องกินกับข้าวนะคะไม่รู้เป็นไรนะคะชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว ค่ะ แล้วกินพวกผลไม้นี่ไปด้วยเนาะ ผลไม้และน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วเราก็ทานข้าวไปด้วยนะคะเดี๋ยวขอเปิด ถ้วยเล็กๆนะคะมาใส่ข้าวกันก่อนจ้า ไปกินข้าวเดี๋ยวหาถ้วยเล็กหน่อยค่ะ ถ้วยกระดาษนี้นะคะใส่ข้าวข้าวเราก็กินสักหน่อยนึงนะ กินข้าวสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ข้าว เห็นไหมคะ กินอะไรได้ง่ายคือกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวกินเย็นตาโฟกับข้าว กินเย็นตาโฟกับข้าวนะคะอร่อยอร่อยไปเลยจ้าด้วยผลไม้นี่นี่เอาเราเอาไปล้างนะคะผึ่งให้แห้งนะคะฆ่าเชื้อโรคแล้วไปแช่น้ำนี่นะคะ เนี่ยใส่ตะกร้านี้ผึ่งให้แห้งเลยนะคะ เพราะก่อนที่เราจะกินเราต้องล้างก่อนให้เกลี้ยง ให้เกลี้ยงก่อนนะคะ มา มาชิมกันได้เลยนะคะ เย็นตาโฟ นี่เย็นตาโฟ เย็นตาโฟแซ่บๆคลุกนะคะจะมีหลายอย่าง นี่นะคะกินแบบนี้นะคะกินกับข้าว กินกับข้าวนั่งก่อนนะ นั่งก่อน นี่นะคะ นั่งนั่งนั่ง กินกับข้าวนะคะ อืมอร่อย อร่อยมาก ไม่ก็ไม่ ค่ะอร่อยอร่อย มีหลายอย่างนะคะในเซตนี้หมดเลยนะคะฝรั่ง ค่ะชวนชิมฝรั่งแล้วก็ ฝรั่งอันนี้นะคะจานใหญ่ๆเลยค่ะมาทานได้เลยจ้ะ อืมอร่อยมาก อันนี้ไปชวนชิมกัน เย็นตาโฟค่ะ สดอ่ะ กินกันได้เลยนะจ๊ะ กินฝรั่งเนาะ ฝรั่งฝรั่ง นี่ค่ะ เนื้อใหญ่ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มเผ็ดๆหน่อย อร่อยป่ะ เนื้อดีค่ะ เนื้อดี นี่ ชวนชิมกันได้เลยนะคะ มันอยู่ในนี้เลยค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วยชวนชิม ข้าวกับเย็นตาโฟนะคะผลไม้นะคะผลไม้ฝรั่งแอปเปิ้ลนะคะข้าวกับเย็นตาโฟนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษา พระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ